ส่วนเรื่องของแรงงานเองกลับมาที่เรื่องของแรงงานท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็บอกนะคะว่าน่าจะกลับไปทำการบ้านกลับไปสอบถามกลับไปทบทวนแล้วก็น่าจะได้คำตอบประมาณเดือนธันวาคมนะคะธันวาเนี่ยน่าจะแจ้งได้นะคะว่าแรงงานจะมีสัดส่วนการขึ้นค่าแรงนั้นประมาณเท่าไหร่อย่างไรกันบ้างนะคะคุณพิพัฒน์
ฮะ
รัชกิจประการนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเองท่านก็บอกว่า กระทรวงแรงงานเองเนี่ยจะประกาศขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำรอบใหม่ให้เป็นของขวัญปีใหม่อีกแล้วนะคะให้กับแรงงานไทยทั่วประเทศแต่ไม่ถึง สี่ร้อย บาทตามที่ท่านนายกได้เคยประกาศเอาไว้นะคะเพราะว่าไปพิจารณาข้อมูลแล้วก็มันจะมีทั้งปัจจัยเงินเฟ้อการขยายตัวทางเศรษฐกิจแล้วก็ไปเดินสายรับฟังความเห็นของนายจ้างลูกจ้างการปรับขึ้นค่าจ้างรอบนี้แต่ละจังหวัดก็ไม่น่าจะเท่ากันสูงสุด หลักสิบหลักสิบเท่านั้นนะคะก็บอกเลยนะคะว่าแม้ว่าจะเพิ่มไม่ถึง สี่ร้อย แต่ก็ถือว่าเป็นขวัญกำลังใจให้กับผู้ใช้แรงงานแล้วก็ช่วยให้นายจ้างไม่ได้รับผลกระทบหนักมากโดยเฉพาะผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่มีจำนวนมากนะคะอาจจะต้องปลดแรงงานถ้าเกิดว่ามีการปรับขึ้นค่าจ้างสูงถึง สี่ร้อย บาทต่อวันแต่ว่าการปรับขึ้นค่าจ้างงวดต่อไปช่วงสิ้นปี หกเจ็ด อาจจะเห็นค่าจ้าง สี่ร้อย บาทได้แต่ไม่ใช่ทุกจังหวัดนะ
ฮะ
เป็นบางจังหวัดเท่านั้นนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันไม่ใช่คิดจะปรับก็ปรับได้เลยนะเพราะว่ามันจะมีขั้นตอนหลายขั้นตอนเลยค่ะจะมีการประชุมคณะกรรมการค่าจ้างไตรภาคีที่มีทั้งตัวแทนนายจ้างลูกจ้างรัฐบาลเพื่อให้ได้ตัวเลขที่เป็นจริงและเป็นธรรมค่ะแล้วก็ประสานไปยังแรงงานจังหวัดทุกจังหวัดแล้วนะให้รวบรวมสำรวจข้อมูลการจ้างงานในกิจการต่างๆนะคะแล้วก็เพื่อที่จะมาสำรวจความเห็นของลูกจ้างว่าต้องการให้มีการปรับมากน้อยแค่ไหนและเดี๋ยวก็จะสรุปข้อมูลมาในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนะคะอืม
ครับ ก็ <coughs> นี่แหละท่านผู้ชมคือก่อนหน้านายจ้างเขาก็ออกมาบ่นๆนะเวลามีการหาเสียงเรื่องค่าจ้างขั้นต่ำก็บอกเอ๊ะก็มีคณะกรรมการไตรภาคีอยู่ๆจะมาหาเสียงกันว่าจะกี่ร้อยบาท
ค่ะ ค่ะ
แล้วคณะกรรมการจะมีไปทำไมก็ต้องบอกโอ้ไม่เป็นไรก็คือมันก็เป็นนโยบายแหละสุดท้ายก็ต้องมาผ่านคณะกรรมการไตรภาคีเพราะว่าก็ต้องมีลูกจ้างนายจ้างมาคุยกันด้วยนะครับ
อืม ค่ะ